เมื่อมีชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์จะฝัน
ยังหล่อเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่หล่อจิตใจ ต้องต้องโกนหนวดอ่ะ ต่างก็เลือกฝันกันไป ฝันเป็น เศรษฐี ฝันมีคนจ้องเอาใจ
มาไม่โรย เริ่มอีกนัดหนึ่งนะสำหรับนัดนี้วันนี้ปลอดโปร่งมากเลยแดดออกแล้วนะท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสเล่นได้กันสนุกสนานครับ
ชื่นชม ผมน่ะเบื่อพี่ประกรณ์ที่สุด ทำให้ทุกคนเดือดร้อนถ่ายไปทุกหลุมทุกอะไรเหนื่อย
ผมที่อากาศดีครับ
วันนี้สนามสวยนะฮะ น่าน่าเล่นมากเลย
ใช่ผมขับรถออกจากบ้านงงเลยเนี่ยไม่เคยขับแล้วออกจากบ้านถนนแห้งเหมือนวันนี้เลย ทุกทีโอ้โหหน้าฝนวันนี้ วันนี้ไม่ใช่เลย จะด่าใครเชิญครับ
เขาจะหนีท่าน
ผมไม่ว่าเลขสามก็ได้
เอาอยู่ โอ้
ไปไหนไป
ป่ะโอ้ อายุแปดสิบสอง
โอ้โห นิดเดียว
โอ้เยี่ยม เบอร์ดี้
ขาครับขา
ท่านพัดเบอร์ดี้มาตลอดทางเลยครับ
ชีวิตคน ฝันกลางฤดูฝน ฝันบ้าฟ้าบนพาจิตคน ฝันร้าย
พา อ้าวโบกี้ไป
ฝันไม่ ศักดิ์สิทธิ์
นั่งทำอะไรกันล่ะเนี่ย รถรถติดสา เรือแพ
ภาพลวงใจ เขตฝันเกินกายของคน
โอ้ยสวยมาก แตกแล้วโฮลอินวันที่หลุมสิบเอ็ดครับ สองหมื่น ยินดีด้วยครับลูกนี้โฮลอินวันครับ อาตันต้องจ่ายแล้วนะ
สุขใจเพียงใดพี่เอ๋ย
สุขยามเชยชูสู่สม
วันเกรงเหลือเกินลิ้นลม
เพื่อสมาชิกนะครับ ถึงจะเหนื่อยก็ยอมนะครับไม่ว่าเป็นอาจารย์บัณฑิตนะครับอาจารย์สำเริงนะครับอาจารย์วักกร นะครับ
อันดีงามของท่านสมาชิกครับที่บางท่านเนี่ยมาจาก ระยะทางไกลมากนะครับบางท่านผมจำได้ว่าท่านนายอำเภอเชชวานก็มาจากทางถึงอุบลราชธานีหลายท่าน มุมานะตั้งใจตื่นตั้งแต่ตีสาม มาจากชัยนาท มาจากอุทัยมาจากหลายจังหวัดนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณครับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราจริงๆนะฮะ วันนี้ครับขอกราบเรียนว่าโชคดีที่จริงท่านนี้นะครับนานๆจะมาพบกับเราทีแต่วันนี้ด้วยความเป็นฝีไม้ลายมือเรามีรางวัล โฮลอินวันแตกนะครับอยู่หลุมหนึ่งครับก็ พี่ สมาคมกราบเรียนเลยนะครับ พี่วีรพลนิยมไทยนะครับเป็น รางวัลโฮลอินวัน หลุมที่เท่าไหร่นะครับ
สิบเอ็ดครับ
หลุมที่สิบเอ็ดนะครับ แต่ครับก็ขอแนะนำให้รู้จักพี่วีรพลนิยมไทยซึ่ง หลุมนี้ครับนะครับนี่ครับ
สุขใจ
ท่านเป็น
เพียง
เป็นกัปตันทีมของ สมาคมกอล์ฟผู้อาวุโสแห่งประเทศไทยซึ่งวันนี้ท่าน ผู้ว่าเจเด็ดนายกสมาคมก็กรุณามาร่วมเป็นสักขีพยานในการ แข่งขัน
รมให้ผม
ขอบคุณครับขอแสดงความยินดีครับ
Hole in one นะครับ hole in one
สำหรับ voucher น้ำดื่มนะครับพี่วีรพลนิยมไทยท่านจะมอบให้กับชมรมบ้านแม่นุโรยผมในฐานะ ประธานชมรมกอล์ฟบานไม่รู้โรยก็ขอขอบคุณพี่วีรพลอย่างสูงในโอกาสนี้ครับ
รักกันซ่อนซึ้งใจทำฉันใด
ครับ ครับยินดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและขอกราบเรียนว่าเงินของบานมะโรยไม่มีหมดครับสำหรับคนในวันไม่มีหมดครับขอบคุณครับ
ลมจะชิดชมเขารัก
ขอ
ครับปรบมือครับปรบมือ
รักกันอย่าเพียงใจปอง
ปรบมือครับผมอ่าปรบมือครับปรบมือ
รับแทนครับตรงนี้ครับ
รับแทนครับดีใจด้วย
หน่อย โอเคครับ นี่ครับ
สุขใจเพียงใดพี่เอ๋ย
สุขยามเชยชูสู่สม
ขอเสียงปรบมือให้พี่ลูกเกดด้วยครับ
วันเกรงเหลือเกินลิ้นลม
ปรบมือ
จากปรารมให้ชมอกชนาย
ขอให้จริงเช่นนี้นะใจ
ครับปรบมือ
เกรงจะเปลี่ยนไปเหลือเพียงลม
ขอบคุณครับ
รักพี่หวาน
ต่อไปชนะเลิศ
ช่ำ
รับ double ฟาว
ดื่มด่ำช่ำหวานไม่คลานคืนคม
ต่อไปชนะเลิศโรเนต
แรกรักกันสร้างซึ้งใจทำฉันใดก็หวานหวาน
ความรักพี่ดังน้ำตาลนานแสนนานไม่คมคม
เกรงรักกลายใครรู้เอาเขารู้เขาก็สมสม
พี่มิคลายกลายลิ้นลมจะชิดชมเฝ้ารักรัก
ขอ เพียงใจ
รักกันอย่าเพียงใจปอง
หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณครับ ครับ เอาหยิบถุงเลยครับ
คนที่รักกอล์ฟที่สุดในโลก